สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ 5 minutes to know นะคะวิดีโอที่จะทำให้เราเรียนรู้น้ำมันหอมระเหยของ doterra กันภายในเวลาประมาณ 5 นาทีค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ได้แก่ผลิตภัณฑ์ AromaTouch Essential Oil Blend นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ฮอตฮิตมากๆของ doterra นะคะ แล้วก็อยู่ในกลุ่มน้ำมัน Oil Blend ก็คือน้ำมันที่มีพืชหลายๆชนิดที่มีประโยชน์คล้ายคลึงกันแล้วเอามา blend ร่วมกันนั่นเองค่ะเพื่อที่จะให้ได้ประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ส่งประสิทธิภาพให้กับเรานะคะ สำหรับ AromaTouch ค่ะ แน่นอนชื่อก็ฟังรู้อยู่แล้วว่า AromaTouch ก็คือเน้นในเรื่องของการให้กลิ่นของการสูดดมเลยนะคะ กลิ่นของ AromaTouch ค่ะ มีกลิ่นที่สะอาด กลิ่นหอมสดชื่น มิ้นท์นิดๆนะคะ บางเบาแต่รู้ให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า มันเป็นกลิ่นทั้งดอกไม้และใบไม้อยู่ร่วมกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ๊ะ ทำไมถึงมันให้กลิ่นแบบอะไรหลากหลายเยอะแยะมากมาย มันมีพืชอะไรบ้างนะคะ ลักษณะผลิตภัณฑ์ค่ะ แน่นอนเราแนะนำที่จะให้ใส่ในเครื่องพ่น aroma เพื่อที่จะให้เราเปิดเครื่องพ่น aroma แบบอัลตราโซนิกแล้วก็กระจายกลิ่นนะคะ เพื่อที่จะปรับทั้งบรรยากาศให้หอมสดชื่นนะคะ แต่สำหรับผลิตภัณฑ์ AromaTouch ค่ะ เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ doTERRA นั่นเองค่ะ เพราะอะไร เพราะว่ามันมีพืชหลายชนิดมาก มีทั้ง Cypress Peppermint Marjoram Basil Grapefruit Lavender โอ้โห มาตั้งแต่ซ่าๆ ใช่ไหมคะ basil กลิ่นสมุนไพร Grapefruit เปรี้ยวๆ มาถึง Lavender เป็นดอกไม้ แบบนี้จะไม่หอมได้ยังไงคะ มันจะเหมาะกับที่จะให้เราผ่อนคลายได้ในทุกๆวันเลยนะคะ วัตถุประสงค์ของการใช้งานของ AromaTouch ในเมืองไทยนะคะ นั่นก็คือใส่ในเครื่องพ่น aroma เพื่อที่จะกระจายกลิ่นนะคะ แต่ท่านใดที่บอกว่าโอ้โห อยากใช้เลย ไม่ต้องไปหาเครื่อง aroma ที่ไหนมาเปิดได้ไหม สามารถค่ะ ใส่ลงบนฝ่ามือนี่แหละค่ะ แล้วก็ทำมือเราให้เป็น aroma diffuser ไปในตัวเลยนะคะ กระจายกลิ่นค่ะ แล้วก็สูดดมแบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถผ่อนคลายความตึงเครียดได้ถึงขีดสุดเลยค่ะ เมื่อเราได้กลิ่น AromaTouch นะคะ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขา blend สูตรนี้รวมกันก็เพื่อให้เราได้ประโยชน์ของการได้กลิ่น แล้วทำให้เราผ่อนคลายถึงขีดสุด ทำให้ระดับจิตใจกับระดับร่างกายของเราเนี่ยค่ะ อยู่ในการผ่อนคลายนะคะ เพื่อที่จะพร้อมรับการกระตุ้นพลังอื่นๆที่ตามมานั่นเองค่ะ เรามาดูกันค่ะว่า 6 ส่วนประกอบตามธรรมชาติน้ำมันหอมระเหยบริสุทธิ์ตามธรรมชาติในสูตร AromaTouch เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ หนึ่งที่บอกไปแล้ว ไซเพรสค่ะ เป็นใบไม้เหมือนใบสนนี่แหละค่ะ เป็นใบเล็กๆเล็กๆนะคะ สนไซเพรส เวลาเราได้กลิ่นเนี่ย เหมือนเราอยู่ในป่าเลย แล้วก็จะทำให้เรารู้สึกว่าคลายกังวล ใครเคยเดินเข้าป่าบ่อยๆ ใช่ไหมคะ เวลาเดินป่าเวลาเราเข้าไปแล้วเป็นยังไงคะ สงบผ่อนคลายก็เพราะว่ากลิ่นหรือละอองน้ำมันหอมระเหยที่มันอยู่ตามต้นไม้นี่แหละค่ะมันส่งกลิ่นแล้วมันส่งผลกับสภาวะจิตใจของเราจริงๆนะคะอันนี้ก็เช่นกันไม่ต้องออกป่าไปหลงป่าที่ไหนเลยค่ะใช้ AromaTouch ขวดเดียวเอาอยู่นะคะ Peppermint ก็จะให้ความซ่าๆจะลดความตึงเครียดนะคะแล้วก็จะกระตุ้นอารมณ์ของเราให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นนะคะส่วน marjoram ค่ะชาวอียิปต์โบราณเขาเลือกใช้ marjoram เพื่อคุณสมบัติคลายกล้ามเนื้อนะคะเพราะอะไรเพราะบางคนเนี่ยต่างประเทศเขาเอา marjoram นี่แหละค่ะเอาไปนวดด้วยแต่สำหรับเราเนี่ยเวลาเราได้กลิ่นนะคะมันก็จะสามารถระเหยเข้าในร่างกายของเราได้แล้วคุณสมบัติของกลิ่นก็จะทำให้ร่างกายของเราผ่อนคลายได้ด้วยเช่นกันค่ะสำหรับ basil นะคะก็เหมือนกันเลยลดอาการคลายเครียดลดอาการเหนื่อยล้าของทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะคะ Grapefruit ค่ะมี limonene ใช่ไหมเป็น happy oil นะคะทำให้อารมณ์ของเราสดชื่นได้ค่ะส่วนลาเวนเดอร์นะคะก็ช่วยในการผ่อนคลายอารมณ์จิตใจของเราแล้วก็คลายวิตกกังวลให้จิตใจของเราด้วยนั่นเองค่ะเป็นยังไงคะกลิ่นของ เจ้า AromaTouch นะคะหลากหลายมากมีทั้งซ่าทั้ง marjoram สมุนไพรทั้งสนไซเปรสทั้งเปรี้ยวแบบ Grapefruit แล้วก็ทั้งหอมแบบลาเวนเดอร์นะคะเอามาปนกันนี่นักวิทยาศาสตร์บอกว่ากลิ่นนี้ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆของผู้บริโภคน้ำมันหอมระเหย doterra ทั่วโลกค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เราแนะนำให้ใช้ร่วมนะคะสามารถที่จะกระจายกลิ่นร่วมกันได้เลยกับ Happy Oil ทั้งหมดเลย Happy Oil ก็คือน้ำมันหอมระเหยในกลุ่ม citrus นะคะเลมอน lime wine orange Grapefruit เบอร์กามอตได้หมดเลยนะคะหรือเราจะผสมกับลาเวนเดอร์ก็ได้ balance ก็ได้ frankincense ก็ได้ cedarwood ก็ได้นะคะเพื่อที่จะทำให้เราทั้งผ่อนคลายนะคะไปได้แบบว่าปรับอารมณ์ของเราไปสู่บรรยากาศอีกโลกใบหนึ่งเลยนะคะที่เราจะทิ้งความวิตกกังวลของเราได้แล้วก็ใช้กลิ่นนี้แหละค่ะในการเสริมพลังให้กับตัวเราเพื่อที่จะพร้อมพบวันใหม่ที่สดชื่นนะคะเอาละค่ะหมดแล้วสำหรับ AromaTouch นะคะฝากกันไว้สำหรับ AromaTouch นะคะใครมีก็อย่าลืมหยิบขึ้นมาค่ะแล้วทดลองใช้งานเลยถ้าใช้เสร็จแล้วได้ประสบการณ์ได้ความประทับใจนะคะอย่าลืมแชร์น้ำมันหอมระเหยกันด้วยนะคะเพราะว่าการแชร์น้ำมันหอมระเหยก็เท่ากับการแบ่งปันความสุขให้กับคนรอบตัวของเราด้วยค่ะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ